โดนัท ความรักอ่ะมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะลูก แกก็รักพ่อแก ส่วนพ่อแกก็รักแก แกเชื่อไหม ความรักอ่ะจะนำพาคนสองคน มาให้เจอกันสักวันหนึ่ง
เป็นผันพืชนั่น
I don't have any gasoline.
ถ้าเรามีครอบครัว เราจะทำครอบครัวให้เราดีอย่างนี้เลย
Oh, sorry.
ขอให้เธอได้เจอกับวันที่ดี ที่ตรงนี้ไม่มีฉันอยู่เหมือนเดิม ไม่เป็นไร ขอแค่เธอได้พักสบายใจ วันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้
เฮ้ยพวกมึงรู้เปล่ากูมีอะไรจริงๆจะจะให้พวกมึงดูด้วยเว้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูหาก่อน น่าจะอยู่แถวนี้ดีกว่า เฮ้ยนี่ไงกูเจอละ มึงลองทายดูดิว่ามันคืออะไร
ไม่รู้อะ
พวกมึงลองเดากันดูดิ เฮ้ย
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 นี่ผีตัวแก้วนี่ว่ะ
กูไปเจอจากวัดเว้ย
เฮ้ย มึงไปเก็บมาตอนไหนวะ กูก็ยืนกวาดอยู่ใกล้ๆมึงไงทำไมกูไม่เห็นมึงหยิบอะไรอยู่เลยวะ
ก็มึงโง่ไง
ไม่รู้เลยแต่เรื่องแบบเนี้ยมันเข้าทางกูเว้ย ไหนใครมีแก้วบ้างหรือว่าฝาก็ได้ เดี๋ยวกูจะอัญเชิญวิญญาณมาใส่ในนี้
เฮ้ย แป๊บนึง อย่าบอกนะว่า
พวกมึงอันนี้มาตั้งไว้ ไม่ต้องคาถาตามกูนะเว้ย คาถาเนี้ยแม่งโคตรขลังเลยนะ สามารถเรียกผีเฮียนได้อะ ต้องตามนะ ไอมาปัจจเยอปติเทเทนา
นะโมนปัจจเยอปติเทเทนา
อปัจจยาปฏิฮึบฮึบฮึบ
อปัจจยาอปติฮึบฮึบฮึบ
เริ่มแล้วนะ เดี๋ยว มึงถามให้กูหน่อยดิกูจะรวยไหมวะ
เอ้ามึงก็ถามเองสิวะ
เอ้าก็ของเล็กๆน้อยๆแค่นี้มึงก็ช่วยถามให้กูหน่อยไม่ได้เหรอ
นิ้วมึงก็จิ้มอยู่ไม่ใช่เหรอ
ก็นิ้วมึงก็จิ้มอยู่ไหมล่ะ
พอพอสองคนเนี่ยคนที่อยากถามมาถามไปเลย
ผมจะรวยไหม
นี่ไม่วะ
ไม่
ไม่แม่งกระดาษขาดเลย
คำถามของมึงอะไร้ประโยชน์เว้ยมันต้องมาลองทำของกู
ไหนมึงก็ถามดูดิ
หงแดงจะชนะไหม พรุ่งเนี้ยเตรียมแทงคนใหญ่ได้เลยเพื่อน
เฮ้ยเจ๋ง
เอาไหนมึงถามมั่งดิยังไม่เห็นมึงถามเลย
เออจริงด้วย เอ่อคุณผีครับ เริ่มรำคาญเราหรือยังครับ
เฮ้ยเขาบอกว่ารำคาญ
เฮ้ย
เอ้ยเมื่อคืนเนี้ย ให้หลับให้นอนไปทำอะไรกัน ฮะแบบเล่นอะไรกันแรงยังไม่หมดหรือไง ให้กวาดลานวัดก็กวาดแล้วยืนตรงๆ แรงไม่หมดใช่ไหมงั้นเช้านี้ก็ไปวิ่งสักร้อยรอบใครวิ่งไม่ถึงก็กลับมากวาดลานไม้ลานวัดอีกเข้าใจไหม เออไปวิ่ง ไป วิ่งสิวิ่ง ร้อยรอบเลยนะ
โห ตอนเด็กๆพ่อก็แสบเหมือนกันนะเนี่ย
พ่อแสบเหรอ
ใช่
ใช่
<laughs> นี่ใคร
นี่ไงลุงก้าจำไม่ได้เหรอพ่อ
นี่ลุงก้ากับอาสมชาย
นี่เพื่อนพ่อมา
นานละอันเนี้ย
อืม
ตอนนี้แสบไหม
ตอนนี้เหรอเขาไปอยู่
พอๆกับพ่อเลย
บ้านนอกแล้ว
มันนอกไหน
เขาย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดแล้ว ไอ้ผู้หญิงคนนี้ ใช่แม่ผมหรือเปล่าเนี่ย นี่สมัยก่อน
นี่คนนี้มีลูกเหรอ
นี่สมัยก่อนแม่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
นี่แม่เราเหรอพี่
ไอออน
ใช่ใช่
ใช่
ไอไอออน
ใช่
ใช่
น้าเขา
ไอ้ก้าไอ้ก้าไอ้ก้า
ใช่นี่ลุงก้าเขาไปอยู่บ้านนอกแล้วพ่อคนเนี้ย
ใช่
เขาเขาเป็นลุงเหรอ
เขาไม่อยู่แล้วเขาเป็นลุงผม
ใช่
เขาเป็นลุงใคร
ลุงผม
เพื่อนพ่อไงคนเนี้ย
<laughs> นี่นี่เพื่อนพ่อเหรอ
ใช่เขาอยู่บ้านนอกแล้ว
อืมเขาไปอยู่บ้านนอกเพื่อนพ่อ พ่อมีเมียแล้วเหรอ
มีดิพ่อนี่มีลูกสองคนเนี่ยนั่งอยู่เนี่ย
นี่ อืมนั่งอยู่ตรงเนี้ย
<laughs>
ใช่เนี่ยแหละคนนี้แหละ แต่นานแล้วรูปเนี้ย
อืมสิบกว่าปีแล้ว
พี่ว่าเกิน นี่พ่อดูรูปนี้ดิ
ไหนไหนไหน
จำได้เปล่า
ใคร
เพื่อนพ่อไง
นี่เพื่อนพ่อนานแล้วเนี่ย
เพื่อนพ่อ
เนี่ยอาสมชายไง
ใช่
ใช่
นี่ต้น
ไม่ใช่อันเนี้ยพ่อ อ๋อไม่เที่ยว รูปนี้นาน
ที่ไหน
หลังจังหวัดนะพ่อ
โดนัท ความรักอ่ะมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะลูก แกก็รักพ่อแก ส่วนพ่อแกก็รักแก แกเชื่อไหม ความรักอ่ะจะนำพาคนสองคน มาให้เจอกันสักวันหนึ่ง
เป็นผันพืชนั่น
Uh, I don't have any gasoline. ถ้าเรามีครอบครัว เราจะทำครอบครัวให้เราดีอย่างนี้เลย
Oh, sorry.
ขอให้เธอ ได้เจอกับวันที่ดี ที่ตรงนี้ไม่มีฉันอยู่เหมือนเดิม ไม่เป็นไร ขอแค่ เธอได้พักสบายใจ วันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะเด็กๆ
วันนี้
ชื่อมานะ แต่เรียกชื่อว่าอะไร
วันนี้พี่ฟ้านะ เป็นมัคคุเทศก์จากที่นี่นะครับ หรือว่าเป็นไกด์
ค่ะ รู้ไหมที่นี่คือที่ไหน รู้ไหม
รู้ครับ
ที่ไหนครับ
ปราสาทปราสาทหินอะไรนะ
ที่ไม
จำ
เออเนี่ย รู้
ใช่ ถูกต้องค่ะ
รู้ได้ไงเนี่ย
จำชื่อหลังไม่ได้
รู้ได้ไง
มีตำนานตอนที่ก่อนมาที่นายบอก
อ๋อ โอเคครับ
โอเค แล้วก็รู้ไหมตอนนี้ เอ๊ะที่นี่เขาสร้างมาตอนไหน ช่วงไหน
รู้ไหม
สิบ
อะไร
สิบหกอะไรนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ สิบหก ปีที่แล้วนะครับ อันนี้สร้างมาระหว่างศตวรรษที่ สิบหก
ถึง
ถึง สิบเจ็ดนะครับ
เจ็ด
ตอนนี้เราอยู่ในศตวรรษที่ ยี่สิบสอง แล้วมั้ง พี่ก็ไม่แน่ใจ พี่ก็นับไม่เป็นเหมือนกันนะ แต่ว่าน่าจะใช่แหละ ก็นานมากนะ
ค่ะ
หลายร้อยปีเลย
โอเค แล้วก็ที่นี่มันสร้างมาเพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของของค่ะ
ครับ
แล้วก็หินพวกนี้ที่น้องๆเห็นอยู่ก็คือหินทราย แล้วก็เขาสร้างมาแกะสลักเป็น เอ่อ เป็นสี่เหลี่ยมเท่าๆกัน แล้วก็เขาก็มาเชื่อมต่อกับของเทคนิคของโบราณค่ะ โอเค ถ้าน้องๆเดินไปข้างในจะมีรูปปั้น แกะสลักของใครรู้ไหม
รู้ไหม ไม่รู้ไม่ได้อ่านมาเลยครับ ของนางอับสรนะครับ เป็นเทวดา
ใช่ เขาสวยมาก แล้วก็จะมีแกะสลักอีกหลายๆอันค่ะ
ถ้าใครอยากดูก็เดี๋ยวเดินเข้าไปดูกัน มีใครจะถามอะไรพี่เขาไหม
ถามได้เลย
ไม่มีเหรอ ว่าไงครับ
โอเค
อ่ะ คนนี้ก่อนแล้วกันพูดก่อน
ถามเลย
คือประตูพวกนี้มันเหยียบได้ไหมอ่ะ
ได้ได้เลยค่ะ
ได้ครับ
ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
แต่ก็อย่าไปรุนแรงมากแล้วเพราะว่าอันนี้เป็นที่ก็อยากให้
โอเค นั่นน้อง
ใช้กันอย่างดี
ปลาค่ะ เป็นมัคคุเทศก์มานานหรือยังคะ อ๋อ พี่อยู่แถวแถวนี้ เคยมาช่วยอาจารย์มาทำงานแถวนี้ค่ะ ก็นานแล้วค่ะ และมีใครถามอีกไหมน้อง และทำและทำไมตั้งแบบไม่ล้มอะครับ และได้มามา มันไม่ล้มเพราะมันแข็งแรงอยู่ค่ะเขามันไม่เหมือน
ไม่ล้มอ่ะดีแล้วน้องล้มมาใส่หัวแตกเลย
มันไม่มีปูนที่หนูที่ผมสร้างที่ผมสร้างบ้าน
อ๋อเคยสร้างบ้านด้วยเหรอเก่งมากเก่งมาก
สุดยอด
พี่จะบอกว่าไอเนี้ย เป็นวิธีการทำแบบโบราณนะมันไม่ใช่เราทำในสมัยนี้ที่เราใช้ปูนใช้อิฐใช้หินใช้ทรายมาทำให้มีแบบเป็นบ้านเหมือนเราเราไม่ได้มีโครงเหล็กใหญ่ขนาดเราไม่มีเครื่องทำนึกออกใช่ไหมเขาต้องใช้หินนี่แหละครับมาต่อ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 กันเพื่อให้มันได้เป็นอย่างนี้
แล้วก็จะมาอันนี้ค่ะ
ไม่เชื่อม
ใช่มาเชื่อมต่อกับสิ่งแบบว่าที่พวกเราไม่รู้เพราะมันแก่มาก
ใช่ครับแล้วรู้ไหมไอ้ต้นไม้เนี่ยคือต้นอะไร
ต้น
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ที่มาเอาไว้ใส่ในปลากัดนะครับเพื่อให้มันโต รู้จักปลากัดปะ
ปลาเล็กๆที่เขาเอาสู้กันอะ
เออที่เขาไปสู้กันอ่ะใช่เขาจะเอาใบเนี้ยไปใส่ในน้ำให้ปลามันแบบเหมือนเจริญแข็งแรงขึ้นบางพี่ก็ไม่เคยเลี้ยงหรอกแต่พี่ก็ไปฟังเขามาเพื่อการอนุรักษ์
แล้วมันก็มีหินอยู่
ใช่ครับมันเป็นหินทั้งนั้นเลยเนี่ย
ค่ะ และเมื่อกี้น้องจะทำอะไรเหรอ ก็อยู่แถวนี้แหละ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเดินดูข้างในกันดีกว่าไหม
ขอโทษค่ะ โอเค เดินข้างในดูเลยไหม ร้านนี้เขาคือร้านแรกในพิมายเลย แล้วเขาเก็บของโบราณโบราณมาหมดเลยหนูบอกว่าชอบไม่ใช่เหรอ อืมเจ้าของร้านคุณลุงอ่ะเขาใจดีมากเลย นี่เดี๋ยวให้เขาอธิบายก็ได้ นี่ไงคนมาเลย
หึ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีอะไรเอ่ย
อืม นี่เพื่อนหนูเขาอยากรู้ว่าพวกนี้คืออะไรครับ
อ๋อ ที่เก็บไว้ในร้านนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นตะเกียงเจ้าพายุ ตะตะเกียง
ทำไมถึงเรียกว่าเจ้าโยล่ะ
อ๋อ ในอดีตเนี่ย บ้านนอกเรายังไม่มีไฟใช่ไหมก็ต้องใช้ตะเกียงเจ้าพายุเนี่ยแหละคำว่าตะเกียงเจ้าพายุคือตะเกียงที่มีแสงส่องสว่าง แล้วมันจะอยู่ในลมได้ เขาก็เลยเรียกว่ามันมันต้านทานแรงลมแล้วมันไม่ดับเมื่อลมพัด ไส้ตะเกียงพวกนี้จะมีวิธีเผาไหม้บางอย่างซึ่งให้แสงสว่าง แต่ว่าข้อแม้คือเราห้ามเอานิ้วไปแตะไส้มัน ถ้าแตะถ้าแตะปุ๊บไส้ก็จะพังเลย อืม
โอ้
<laughs>
แล้วอันนี้คืออะไรครับ
อ๋อตัว
ใหญ่
ตัวนี้เป็นกล้องถ่ายรูปในในอดีตครับ
ๆโอ้โห
ตัวกล้องเนี่ยมาจากเยอรมัน ซึ่งส่งมาแล้วต้องมามาเขาเรียกว่ามาถอดถอดมาเป็นชิ้นๆแล้วต้องมาประกอบในเมืองไทยแล้วก็ใช้ถ่ายรูปจริงๆที่เนี่ยก่อนจะเป็นร้านอาหารเป็นเป็นก่อนที่จะเป็นร้านอาหารแบบนี้คือร้านถ่ายรูปมาก่อนแล้วนี่คือกล้องที่ใช้ในร้าน ใช้ตั้งแต่เริ่มใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสองนะลองนับซิกี่ปีละ
หกสิบ
ตอนนี้จริงๆก็ยังใช้งานได้เพียงแต่ว่าที่เราเลือกไม่ใช้เพราะว่าฟิล์มกับการล้างฟิล์มอันนี้มันมีเทคนิคเฉพาะ
อืม
ซึ่งซึ่งต้องลงทุนเนี่ยค่อนข้างมหาศาลในยุคนี้ ก็เลยเก็บไว้โชว์
โอ้เยอะมากเลย
<laughs> เยอะครับ
ก็จะมีรูปเต็มเลย
ใช่รูปส่วนใหญ่ที่โชว์จะเป็นรูปถ่ายโดยฝีมือช่างภาพแล้วก็จะมีการแต่งทั้งรูปและฟิล์มโดยใช้มือ หมายความว่าใช้มือหมายความว่ามีพู่กันปลายเล็กๆแล้วก็แต่งบนรูปแต่งบนฟิล์มแต่ละรูปจะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงได้
โอ้
แล้วรูปทั้งหมดที่เป็นรูปใหญ่ก็น่าจะ ถ่ายเสร็จแต่งเสร็จโชว์ตั้งแต่ก่อนปี สองพันห้าร้อยสิบ
ห้าสิบกว่าปี
ใช่
โอ้โหนานมากเลย
สังเกตไหมแต่ความสวยงามหรือสีสันหรือความเป็นธรรมชาติความรู้สึกจากแววตาในในภาพเนี่ยก็ยังอยู่ชัดเจน อันนี้เป็นเป็นเป็นความคงทนของของภาพที่ที่เกิดขึ้นโดยโดยโดยมือมนุษย์นะ ที่ไม่ใช่โดยคอมพิวเตอร์ เซตนี้เซตนี้เป็นกล้องถ่ายรูป ที่ที่ไม่ได้เก่ามากนักถ้าเซตเก่าจะเป็นเซตเก่ากล้องข้างล่าง จะสังเกตเห็นจะมีจะมีตัวตัวที่สามารถยืดหดได้เหมือนเหมือนกล้องใหญ่เห็นไหม แฟลชอันนี้คือแฟลชในอดีตพอถ่ายฟับหนึ่งเนี่ยสว่างวาบหนึ่งเหมือนในหนังโบราณอะ วาบเดียวแล้วทิ้งเลยนะ ไม่สามารถใช้ซ้ำได้อีกแล้ว
โอ้
เพราะฉะนั้น ในอดีตช่างภาพจะเป็นต้องคำนวณอย่างดีเพราะหลอดแฟลชพวกนี้คือใช้ได้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง ไม่ไม่ไม่สามารถใช้ซ้ำได้ อันนี้เป็นกล้องฉายหนังแปดมิล
เทปริว
ใช่แต่ว่าอันนี้อันนี้เป็นฟิล์มหนังขนาดแปดมิลแปดมิลหมายความว่าความกว้างขอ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 งหน้า หน้าหน้าฟิล์มแบบแปดมิลถ้าความกว้างเป็นสิบหกมิลก็คือหนังรุ่นมิตรชัยบัญชา ถ้าความกว้างเป็นสามสิบห้ามิลก็คือหนังปกติในยุคเราตอนนี้
กลางแปลงอะ
ใช่อืม
เธอรู้ชื่อเราแล้ว เรายังไม่รู้ชื่อเธอเลย
อ๋อเราเราชื่อเคนนะ มาจากกรุงเทพ อากาศดีนะแถวนี้ แล้วนี่เธอมาทำงานที่นี่ทุกวันไหมอะ
อืม แค่เสาร์อาทิตย์มาช่วยอาจารย์ไงทำไมเหรอ
เราเผื่อเรามาทำอะไรแถวนี้ไงจะได้ มาเจอกันได้เผื่อวันไหนมาจะได้เจอ
โอเค